นะครับขอยกมือให้สัญญาณนะครับเพื่อที่กรรมการจะได้เป่านกหวีดนะครับ
รึรึ ลือลือ รึรึ ลือลือ วันนี้ลูกหลานมา นำพาชัย ขอครูท่านบันดาลชัยให้เกิดผล วันนี้ลูกหลานมาประกาศตน ขอครูดล ให้เกิดผล แห่งความเพียร
โลกนี้มีตำนานมากมายอันแสดงถึงความคิดและภูมิปราชญ์แห่งบรรพอริยชน และหนึ่งในตำนานเหล่านั้นมีเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ อันกล่าวถึงการต่อสู้ระหว่างความดีงามและความชั่วช้าอหังการในอดีตกาล
บทสรุปแห่งรามเกียรติ์แสดงให้เห็นว่า ธรรมะย่อมชนะอาธรรม พระนารายณ์ที่อวตารลงมาเป็นพระรามตัวแทนแห่งความดีงามก็ได้ชนะทศกัณฐ์ตัวแทนแห่งความชั่วร้าย และอีกหนึ่งความเชื่อของคนไทยที่มีมาช้านาน พระมหากษัตริย์ เปรียบเสมือนพระนารายณ์อวตารลงมาขจัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่ประสบนิกรชาวไทยทั้งประเทศ ได้มีความร่มเย็นเป็นสุข สืบต่อไป บ้านหลังนี้มีชื่อว่าประเทศไทย งดงามเพราะคนไทย รักกันมากพอ
ลมจะแรงเพียงใด ไม่อาจโค่นต้นไม้ ล้มลงไป ถึงกิ่งก้านริดลมยังคงยืนได้ รากที่แข็งไว้ คอยประคองมั่นคง เมืองไทยก็เหมือนต้นไม้ ดำรง มั่นคงเนิ่นนานเพราะเรา มีราก รากแห่งวัฒนธรรมไทย เราลูกหลานต้องคอยสืบสานให้ตั้งใจ ดูแลต้นไทร ให้มันยืนยง คุณพระช่วยธำรงรากเอ่ย